สวัสดีครับวันนี้เรามาดูพระกันที่อันนี้ที่ไหนวะสมุทรสาครเนาะกระทุ่มแบนนะครับผมก็นี่เป็นบ้านแต่ไม่มีคนอยู่แล้วแหละเป็นบ้านของคุณพ่อพี่เขานะครับคุณพ่อพี่เขาเสียไปแล้วแล้วก็จะต้องการจะปล่อยพระทั้งหมดแต่ว่าเป็นพระใหม่หมดเลยนะเป็นพระกล่องอะครับเป็นพระกล่องเป็นหลวงพ่อน่าจะ3หลวงพ่อเองแต่ว่ามีประมาณ400ลังนะครับพี่เขาเปิดมา 600,000 บาทเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้ซื้อไหมเพราะว่าผมนับจำนวนก็อยู่ประมาณ4ถ้าลังละ100 องค์ก็ 4,000 องค์แต่ว่าพระใหม่มันเป็นพระที่ขายยากแต่ว่า ดูจำนวนเอาแล้วเดี๋ยวเราไปหากระจายออกอีกทีหนึ่งว่าดูว่าจะขาดทุนหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะพระใหม่มันขายยากจริงนะครับใครที่เล่นเช่าพระใหม่จะรู้อยู่เวลาอะไรตอนเช่ารุ่นเนื้อตอนขายลุ้นว่าจะขายใครได้นะก็คือก็ต้องมาลุยครับว่า จะได้เสียหรือเปล่าเดี๋ยวรอขึ้นไปดูเดี๋ยวรอพี่เข้ามาก่อนเข้ามาอีก10 นาทีถึงละ ไม่ต้องเห็นเขานะ
พอดีไม่ได้กลับมาหลังบ้านก็ยกหม้อแกง
บ้านสวยมากแล้วขายด้วยเหรอหลังเนี้ย
ขายค่ะพอดีซื้อหลังใหม่แล้ว
เท่าไหร่เนี่ยครับ
ขาย7ถ้วนค่ะ
7 ล้านเหรอ
ไป10
นี่ในนี้ก็มีพระนี่
ใช่แต่ว่าข้างหน้านี้หนูเป็นพระบูชาหนูไม่ได้ปล่อยอ่ะ
อ๋อไม่ปล่อยพระบูชาเหรอ
ใช่เป็นนั่งเต่าองค์ใหญ่
ไหนนั่งเต่าอ๋อเป็นหลวงปู่อะไรครับ
ปู่แสนค่ะ
แล้วเนี่ยหลังๆเนี่ย
ใช่
เป็นพระหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่
เดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังก่อนเดี๋ยวค่ะ
โอ้โหพระเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ขายเลยเหรอพรุ่งนี้จะขายทีเดียวเลยเปล่าไหนๆก็มาแล้ว
เออเออพระบูชายังค่ะ
ยังเนาะ
ยัง
ที่บ้านจะไม่ให้ปล่อยใช่ไหม สวัสดีครับพี่
ค่ะ ที่บ้านหนูเหลือกันสองคนหนูกับน้องชาย
อ้าว
เพราะว่าพ่อกับแม่เสียแล้ว
เอา แล้วหลังนี้ใครอยู่พ่อแม่
ใช่ค่ะปกติพ่อกับแม่กับน้อง
เสียนานแล้วเหรอ
ชายอยู่พ่อเพิ่งเสียปีที่แล้วค่ะแม่เสียตอนโควิด
อ๋อ อ๋อ โหบ้านใหญ่มาก
ใช่ มันใหญ่เกิน
นี่เป็นไม้สักหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นสีค่ะบันไดไม้สักประตูไม้สัก
โอ้โห
โต๊ะไม้สัก
อย่าบอกว่า400หลังรวมพวกนี้ด้วย
ใช่
โอ้โหเนี่ยขายยากมาก มีหลวงปู่เลยนะ
ตัวแสบ
หลวงปู่แสนปี61อันนี้ ปู่แสน อันนี้ไม่เต็มลัง อันนี้ไม่เหลือแค่นี้แล้วเอาไปขายมั่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะมีพวกแบบไลฟ์สดเขามารับไป
อ๋อมีไปมั่งแล้ว
ใช่
ก็คือไม่เต็มลัง อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่เลยนะ อันนี้ก็เป็นปู่แสนใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่
ปี661โอ้โห อ๋อแต่ละลังก็ไม่เต็มหมดเลยใช่ปะ
ใช่แต่ที่หนูตีไปให้คือเป็นตีที่เต็มหลัง
อ๋อที่มีอ๋อมีแบบไม่เต็มด้วยอ๋อโอเค
อันนี้เป็นแบบรุ่นเนื้อค่ะ
อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไร
กูแสนเหมือนกัน
เป็นเหรียญหรือเป็นผง
เสมา
อ๋อเป็นเหรียญปี
ใช่เป็นเหรียญค่ะ เอออันนี้ปี62
อ๋อ อันนี้เป็นรุ่นเนื้ออันนี้เบาๆนี่ผงหรืออะไร
มันเป็นเต่าอะไอเต่านี่หนูไม่ได้ให้หนูเก็บอย่างเดียว
อ๋อเก็บเต่า
ใช่
อืม
เต่าลุ้นเนื้อเพราะว่าหนูไม่มีแล้วเก็บไว้เอง
<laughs> มีเก็บไว้เองด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วมัน400ลังยังไงอ่ะมันมีแค่นี้เอง
เออมีข้างล่างอีกค่ะ
อ๋อ อันไหนที่มันเป็นผงอะครับ
ผงมีแค่นี้เองค่ะสามลัง
ไหน
เนี่ย
อ๋อเป็นคุณแผนเหรอ
ใช่ใช่
แป๊บนึงนะ
ได้
มีภาพกดถ่ายรูปด้วยนะครับ
ครับผมถ่ายอยู่
อ๋อมีห้องพระด้วยใช่ไหมครับ
อืม
โอ้นี่เต่าเต็มเลย
ใช่ในห้องนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ปล่อยเหรอ
ใช่
ไหนๆมาแล้วเผื่อปล่อยทีเดียวเลยไหม
อืมไปดีกว่าค่ะ
ยังเก็บไว้ก่อนเหรอ
ใช่
ไม่ปล่อยแล้วพี่เตา
<laughs> เต่าก็คือหลวงปู่แสน
ใช่ค่ะพ่อหนูทำหลวงปู่แสน
อ๋อเป็นผู้สร้าง อ๋อ อ๋อนี่พยานอันนี้ก็ไม่ได้ปล่อย
เออพยัน
ให้ไปด้วยไหม
ได้ค่ะถ้าจะเอา
โอเคให้ไปด้วยนะ คือเยอะสุดคือจะเป็นหลวงปู่แสนไอ้พวกนี้ด้วยเนาะใช่ปะ อันนี้ไม่ใช่กล่อง
ใช่ใช่
ไม่มีภาพ นี่อันนี้ก็คือเป็นพวกเหรียญนะครับใช่ไหม โอเคมีเหรียญรูปหล่อผสมกันเหรียญรูปหล่อถูกปะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ข้างล่างอยู่ตรงไหนครับ อันนี้คืออันนี้ไปเลยเหรอครับผู้ชา
อืม
โอเค คือรอขายตอนราคาแพงใช่ไหมหรือยังไง
เออหนูว่าหนูจะเก็บพระบูชาไว้
มันเยอะมากเลยนะ
ใช่
มีตรงไหนอีกไหม
โอ้ยน้ องชายหนูยังไม่อนุมัติเดี๋ยวไป
อ๋อ <laughs> ไอ้ลังตรงนู้นนะครับ
อ๋อหลังตรงนั้นส่วนแบ่งของคุณปู่กับคุณย่าค่ะ
อ๋อก็คือยังไม่ได้ปล่อย
ใช่
อ๋อคือรวมไปด้วยอ่ะเมื่อกี้ลังครับ
ไม่ได้นับเลยค่ะโอ้
มีแค่ตรงนี้ มีไหนอีกอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้มีแค่ตรงนี้
ได้นี้อะไรใต้บันไดนี่คือ
เนี่ยแหละค่ะที่รวม400มานี่
อ๋อคือส่วนมากจะเป็นลังเล็กไม่ได้เหรียญใหญ่เหรียญเล็ก
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ มันจะเป็นเหรียญเล็กซะเยอะได้นี้หลวงปู่เปลี่ยนอันนี้คือ
อ๋อหลวงปู่แสนค่ะ
รวมด้วยป่ะ
ช้า ไม่รู้พระบูชานี่
ไม่ใช่ยังไม่ปล่อยเลย
ยังเลย
ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ รวมไปด้วยแต่ว่าอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรบ้างเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรวมไปเลย
หนูยกมาจากตึกสามชั้น
เดี๋ยวโอ้โหคนละที่กันเอามารวมไว้ที่บ้านนี้บ้านเดียว
ใช่
โอเคก็คือจะมีตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับพระบูชาตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็พระข้างบนแล้วก็มีตรงไหนอีก
ไม่มีแล้วค่ะมีห้องนั้น
มา 400แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
กล่องมันเล็กไงพี่ก็เลยดูเหมือนไม่ใหญ่ใช่ไหม
โอ้โหกล่องเล็กมันก็เลยมันจะเป็นเหรียญเล็กใช่ไหมเหรียญเล็กขายยาก
ใช่
เหรียญใหญ่ขายยากเหรียญเล็กไม่หนักกว่าอีกเหรอเหรียญเล็กอย่างเดียวกี่ลังครับ
ค่ะ
กี่ลังอะลังเล็กอย่างเดียว
ตกประมาณ100นะคะอย่างละ100ข้างบนประมาณ120นี้ประมาณ100
แล้วมัน หมายถึงลังเล็กอย่างเดียวก็200 220เลยเหรอ แล้ว ทศกับลังใหญ่ก็ประมาณ280อ๋อมันเป็นหนังเหรียญเล็ก เล็กขายไงวะ เหรียญเล็กมันเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะ
ผสมเหรอ
ใช่อันนี้
ขอดูสักลังหนึ่ง
อ๋อได้ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นแสนรวยไม่หยุดแช่น้ำมนต์ คนละรุ่น
ผู้แสนนี่ผมเคยได้เหรียญเต่าทองคำเหรียญใหญ่อะ30 กว่ากรัมอะ ผมเคยซื้อมาอยู่เหรียญแต่ขายได้แค่ค่าทองคำไม่มีคนซื้อ
อืม
อ๋อเหรียญแบบนี้ มันจะขายยังไงวะเหรียญอย่างเงี้ย มันเป็นเหรียญเล็กไงถ้ามันเป็นเหรียญไซส์ปกติมันจะขายง่ายกว่าแต่อย่างเงี้ยมันปาไป200ฝากล่องแล้วอะ แต่ที่คุยกันคือผมเข้าใจว่าแบบที่ถ่ายรูปมาแบบนั้นรวมๆกัน
อ๋อ
ใช่แต่พอมาเจออย่างเงี้ยมันน่าจะไปยากมากครับ โอ้โหบ้านยังสวยเลยปล่อยไฟขาดซะแล้ว
ไม่ได้กลับมาบินค่าไฟมันไม่ยอมมาไงหนูก็ลืมไปเลย
อ๋อแล้วอย่างนี้คืออะไรครับ รวมกันใช่ปะ
อ๋ออันนี้เป็นบูชาเรียบร้อย
เห็นไหม ก็คือต้องต่างคนต่างอนุมัติถึงจะขายทั้งหมดได้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ เราต้องถามหุ้นส่วนเรา
ต้องถามหุ้นส่วน
ถามเลยไม่ได้เหรอครับ จะได้มาทีเดียวขนทีเดียวเลย
<laughs>
อ๋อไม่ค่ะอันนี้ตกลงแล้วว่าไม่ได้ปล่อย
เหรอ
เดี๋ยวเขาปล่อยให้เขาติดต่อเอาแต่เขาอยากปล่อยเขาบอก
โอเคเดี๋ยวติดต่อไป
ถ้าเป็นพระเล็กอย่างเดียวเนี่ยครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็พระบูชาแล้วก็ข้างบนถูกไหม ผมต่อสัก400,000ได้ไหมครับ เพราะมันเป็นเหรียญเล็ก
อ๋อ
220 ลัง ถ้ามันเป็นเหรียญใหญ่หมดอะผมก็อาจจะไม่ต่อหรอกแต่ว่ามันมีเป็นเหรียญเล็กมันขายยากไง
อ๋อ
ลองถามก่อนก็ได้เพราะว่าเหรียญเล็กมันจะไม่รู้จะไปขายใครอยู่เหมือนกัน
พอดีอีกเจ้าให้เยอะกว่าค่ะพูดตรงๆเลยถ้างั้น
ดอ คือคนเข้ามาดูหลายคนแล้ว
ไม่ค่ะหนูส่งไปแค่สองที่คือที่
จะเห็นก็ที่แหว่งๆนั่นก็คือคนเข้ามาดูอะไรบ้างแล้วใช่ไหม คือเขามาคัดเอา
แหวกก็คือพี่คนที่ติดต่อเขาก่อนหน้านี้ไปอะเอาไปแล้วค่ะ
อ๋อเขามานั่งคัดไปขาย
ใช่ อีกเจ้าหนึ่งที่หมายถึงก็คือเจ้าคนที่เคยเอาไปนะคะ
แล้วสุดๆได้เท่าไหร่ครับ
อ๋อจริงๆหนูได้หกตามที่บอกเลยค่ะ เพราะว่าเจ้านั้นก็ ราคาประมาณนี้ค่ะ
แล้วเขาไม่มาเอาเหรอ
เออหนูรอพี่มาก่อนเพราะว่าพี่บอกว่าพี่จะมาหน้างานแต่ถ้าพี่ไม่ตกลงหนูจะได้ confirm กับเจ้านั้น
อ๋อ
ใช่
ลังเล็ก ร้อยลังเล็กนี่100 องค์ป่ะครับ
ใช่ค่ะกล่องละ100หมดเลย
100 องค์ คือ600,000นี่คือให้พระบูชาให้ลังที่เหลือผมด้วยนะถูกไหม ไอ้ลังที่แหว่งๆผมเอาด้วยนะ
อืมแป๊บนึงนะคะ
ข้างบน ยกเว้นพระบูชา
แป๊บนึงนะคะขอทำโน้ตก่อน
ร้อนดีจริงๆเนาะ ไม่มีคือไม่มีไฟอ่ะมันก็ร้อนแหละ
โอเค
บ้านเขาสวยเลย
บ้านยังสวยได้7 ล้านเหรอ
ได้สนใจไหมคะ
ไม่กี่ตารางวาครับ
60ค่ะ
โอ้แต่มันซอยให้มันสูงมันเลยดูใหญ่เนาะ จริงๆ60มันไม่ได้กว้างหรอกแต่มันซอยมันเป็นแนวยาว มันก็เลยดูใหญ่
ไม้ไง
แต่ไม้แม่งร้อน
ร้อนไงต้องติดแอร์
ต้องเป็นปูน จริงๆเขาแค่น่าจะ built-in มั้งเนี่ย built-in ให้มันเป็นไม้ใช่ปะ
ใช่ค่ะฮัลโหลพี่อาร์ม ฮัลโหล
ไอ้พระที่มันหยิบออกไปแล้วอะที่มันแหว่งผมเอาหมดเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถ่วงกันไม่ได้ไง มีนี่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 ตรงนี้ทั้งหมด แล้วข้างบน ผู้แสนไปขายใครวะเนี่ย ต้องไปหาข้างหน้า
ต้องไปหาข้างหน้า
เราไม่ได้ใส่ไลฟ์สดพระใหม่ด้วย
ตอน
รอลุ้นอย่างเดียวเรา
เจ้านั้นเขาสายไลฟ์สดเขา
ใช่ไหม ถ้าคนไลฟ์สดเขาซื้อได้แต่อย่างผมไม่ได้ไลฟ์สดพระใหม่มันขายยาก อย่างผมก็ไปเป็นเนี่ยแวะที่ร้านนะใครอยากซื้อก็เข้ามาประมาณนั้น
อืม
ใช่ครับกำไรนิดหน่อยก็เอาแล้ว
อ่ะว่าไงหนู
ถ้า600,000ผมไม่ต่อก็ขอที่แหว่งๆหมดเลยง่ายดี
หมายถึงอะไรอะที่หนูพิมพ์มา
เปิดหน้าต่างก่อนเดี๋ยวน้องพี่พาด อากาศเขาน่าจะร้อนว่ะ เปิดหน้าต่างหน่อยนะครับ
อ๋อเปิดได้เลยค่ะ อะไรนะ
ไม่มีไฟแต่บ้านโคตรสวยเลย7 ล้าน เมื่อวานไม่ถูกรางวัลที่1วะพี่พาด
โอ้ซื้อ
ฮะ
จริงๆไหมเลยลูกพี่
เนี่ยบ้านสวยนะเนี่ยดูดิ
มันก็มีที่
บ้านอย่างสวยเลย
อือฮึ หัวร้อน
นี่ เรามีอากาศแล้วครับ
ลูกพี่อากาศร้อนครับอบเอาไม่ใช่ไอ้ซาวผิวอะลูกพี่
สุดๆอบซาวน่า
ซาวผิวไง
พารุ่นเนื้อเพียบเลยแต่คงไม่มีเนื้อละหลักแล้วล่ะ <laughs> น่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่ามีคนเข้ามาคัดไปแล้วอ่ะ เต็มเลยแต่ผมไม่สนใจครับใครคัดแล้วก็คัดไปผมซื้อได้ผมซื้อ บอกแล้วพระย่อยนี่หลักสิบเลยนะผมบอกก่อนว่าพระหลักสิบนะ แล้วเริ่มรู้ด้วยจะขายใครครับแล้วก็แต่ผมซื้อทุกอย่างขายได้ไม่ได้ค่อยไปว่ากันหน้างาน อะไรผมคำนวณแล้วซื้อได้ซื้อซื้อได้ซื้ออย่างเดียว คุณมีพระอะไรคุณที่ไหนไม่ซื้อคุณทักมาหาผมแล้วกันนะครับมีในจำนวนเยอะๆในกรณีพระย่อยนะครับแต่ถ้าเป็นพระหลักผมเช่าทุกอย่างเหมือนเดิม ติดต่อเข้ามาได้ทุกอย่างเลย เมื่อกี้มีเจ้าหนึ่งเอาพระมาขายผมบอกสวยๆขายได้20,000 กว่าบาทแต่สึกยับ ผมซื้อไว้1,500โทรมาร้องกูไปหูพี่พระขายได้เป็นแสนเลยผมบอกผมขายไปแล้ว1,800เจ้าของเขาเอาคืน 2,000 มั้งเอาไหมล่ะเขาบอกเอาก็เดี๋ยวให้มาเอาคืนงงมากเลยผมบอกให้เอากลับไปตั้งแต่เช้าเลยบอกว่าเอาไปขายคนที่บอกว่าขายได้เป็นแสนเขาบอกไม่เอาพี่ผมขายพี่แหละสักพักโทรมาร้องไห้บอกพี่ผมอยากได้คืน <laughs> แล้วเราขับรถมาไอ้สมุทรสาครอยู่จะรั่วเลย เจอแต่ละอย่างครับ
แต่ละวัน
พันกว่าเรื่อง
อ๋อโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เนาะโอเคขอบคุณมากครับ จบดิวนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็จบดิวไปที่เรียบร้อยนะครับ 600,000 บาทเขาเอา 600,000 ผมตอนแรกผมต่อ 400,000 เผื่อฟุกโดนก็ไม่โดนไม่โดนก็ขออย่างนู้นนี่เพิ่มนิดหน่อยก็ 600,000 บาทเป็นพระใหม่หมดเลยแล้วผมยังไม่รู้เลยผมจะไปขายใครใครก็บอกเฮ้ยมึงซื้อทำไมจะไม่รู้จะขายใครผมซื้อจริงปุโตที่ซื้อมาผมยังไม่รู้ผมจะขายใครเพราะผมไม่มีลูกค้าพระหลักนะครับพระย่อยผมก็ไม่มีลูกค้าแบบนี้เหมือนกันเป็นพระใหม่ผมก็แต่ผมซื้อไปก่อนขายขาดทุนก็ไม่เป็นไรขายได้ก็กำไรแค่นั้นเองก็เดี๋ยวเอาไปโพสต์ ถ้ามีคนซื้อก็ได้ถ้าไม่มีคนซื้อก็ กองไว้เหมือนเดิมครับสไตล์ผมแต่ผมซื้อทุกอย่าง ใครมีพระอยากจะปล่อยผมติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 0983955890 ID ไลน์ผม @aot3865 เพจผมพระบ้านทั่วไทยสัตหีบนะครับผมร้านผมเปิดทุกๆวันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนจะเอาพระมาปล่อยที่ร้านก็ได้หรือจะให้ผมไปหาที่บ้านก็ขอดูหน้าเสือก่อนถ้าดูแล้วได้เสียหลักแสนผมไปหาแต่ถ้าอยากจะ ไม่อยากมาไม่มีเวลาก็ส่งมาทางพัสดุได้เหมือนกันนะครับนี่ดูพระแป๊บเดียวซื้อได้เห็นปะยังไม่รู้ในลังมีอะไรมั้ง <laughs> แต่เป็นพระใหม่ทั้งหมดนะครับ ไปที่ผ้าตรงนี้เอาไป
พี่พอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผมถ่ายเองที่เหลือพี่จัดการเลย
เดี๋ยว ไอ้ทำไง
นี่แหละ เอาไปด้วย
เดี๋ยวผมต้องดูครับบอกเดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนว่าตรงไหนบ้าง
โอเค โอเคครับ มานี่แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ นี่ครับ ดูแป๊บเดียว ต่อราคาไม่ได้ต่อเลย600,000เป๊ะแค่ขอของเพิ่มนิดหน่อย ยิงดีได้พระบูชานิดนึง ประมาณนี้เดี๋ยวให้เขาขนก่อน เดี๋ยวพี่รอข้างล่างก็ได้ร้อนๆเดี๋ยวผมให้คนรถผมจัดการเอง
เออเดี๋ยวรอตรงนี้มีลมกว่าข้างล่างข้างล่างไม่มีลมเลย
ได้ ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคข้างบนยังมีลมเนาะ
ใช่
โอเคครับ
ข้างล่างมันทึบกว่า
โอเคเปิดทุกอันเลยดีกว่า
ใช่ใช่หายใจไม่ออก
นี่นะครับ พระใหม่เราก็ซื้อเหมือนเดิม รอเสพาดผมขนกัน อ๋อเป็นคนสร้างพระ ร้อนจริงๆครับแต่บ้านสวยมากเลยครับบ้านโคตรสวยเลย สวยจริง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องถามภรรยาก่อน <laughs> ไม่ได้ซื้อบ้านแถมพระใช่ป่ะ
ไปไหนมานะ
อะใช่ป่ะ
ถ้าซื้อบ้านอะแถมพระให้เลยทั้งหลัง
โอ้ยแถมทั้งบ้านเลยใช่ไหม <laughs> ซื้อบ้านแถมพระด้วยเขาว่า
ใช่
เมื่อวานไม่พลาดไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งผมซื้อแล้วเนี่ย
หนูว่าพลาดทุกงวดเลย
สุดๆช่วยหน่อยใช่ไหมหรือไง
นี่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไปบอกเขาว่าอะไรเป็นอะไรครับ มานี่
ตรงนี้ไม่ต้องเอาไป
เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับ
ก็มีกล่องมีกล่องเก่า
ขนข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
งานไม่ใหญ่ในนะวิ
<laughs> นี่ครับ รอ ยกลง นะครับ นี่เราเพิ่งออกมาจากห้อง โอ้โห
ตรง
ประมาณนี้
นี้ด้วยไหม
ประมาณนี้นะครับ
โอเคนะโอเค
ตรงนั้นไม่เกี่ยวเลย
ล็อกไปเลยครับล็อกไปเลย
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวผมห้ามเพราะว่า
อันนี้คือมีคนมาคัดแล้วคัดอีกนะ
ห้ามมี
<laughs> คัดขายไปเยอะแล้วนะแต่เหลือเท่าไหร่ผมก็จัดให้หมดแหละ แต่ส่วนมากจะเป็นเหรียญเล็กเยอะนะครับก็โอเคแล้วก็ข้างล่างพี่มา ไปผมจะได้จัดแจงไว้ให้
น้ำพี่
ผมกินแล้วไม่เอาเอาน้ำเปล่ามาก็ได้มีกี่ขวด
มีหลายขวดอยู่
เอามา
น้ำเปล่า
นี่ครับประมาณนี้ ถ่ายรูปก่อน ยืนหล่อๆหน่อย นั่นแหละ แจ๋ว
งานมันใหญ่เลยนะวิ
<laughs> นี่นะครับอันนี้เต่าเจ้าของบ้านแถมให้ครับโอ้โห แถมให้2 องค์ด้วย <laughs> ไปดูข้างล่างกันต่อ
เก็บไปเรียบร้อยนะ
มา นี่นะครับ ทั้งหมดพี่
ไหนพี่เจ๊ครับเจ๊ครับ
นี่
พี่ครับ
ทั้งหมด ยกเว้นขวามือตรงนี้อันนี้เป็นพระบูชาเอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ปะ เนี่ย
อ๋อไม่เกี่ยว
อันนี้คืออันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว
ใช่
ขวามือนี้ไม่เกี่ยวเนี่ยใต้บันไดตรงนู้นอะทั้งหมดเลยพี่
ใช่ไหมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ
ใช่นี่ใช่แค่ตรงนี้ตรงเดียวไม่เกี่ยวข้างล่างอะ
โอเคตรงนี้หมดโอเคแค่นี้จบนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมด โอเค แค่นี้โอเคประมาณนี้ครับ นี่บ้านพี่เขาไฟโดนตัดเพราะไม่มีคนอยู่ โคตรร้อน สุดๆ ตอนนี้ครับเราต้องหาสมาชิกเพิ่มนะครับมาช่วยขนเพราะว่ามันจะดึกแล้วครับ มันจะดึกแล้วครับ มันจะดึกแล้วตอนนี้ ฟ้าใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวรอสมาชิกมาเพิ่มมาให้เสพายเขา เรียกลูกน้องแล้วครับ ประมาณนี้ครับมีไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมีพระอยากให้ผมหาถึงบ้านติดต่อมาได้ผมไปถึงบ้านแน่นอนโอเคนะถ้าเป็นได้แล้วดูแล้วได้เสียหลักแสนขึ้นอ่ะผมไปถึงประตูบ้านแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ